สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ้านนาเอารถไถมาชน เฮ็ดเป็นคลองครับ เฮ็ดเป็นคลองน้ำ ชนขึ้นใส่ทางครับ ชนขึ้นใส่ทางแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เป็นคันนา เพื่อที่เฮ็ดเป็นคลองน้ำปล่อยปลาครับ ปล่อยปลาปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นรูปเป็นร่างครับ เพื่อเฮ็ดเป็นคลองน้ำ นี่ก็ปล่อยปลา ทั้งคอกๆ ก็ปลูกตะไคร้ ปลูกข่าครับ ปลูกต้นไม้ รถไถมาชนเป็นคลองเลยครับ นี่ครับ เป็นคลองแบบนี้ครับ หม่องรถไถคันใหญ่นี่ก็เป็นทางครับ เป็นทางรถแล่นได้ครับ นี่ครับ แล่นได้ข้างบน ข้างล่างก็เป็นคลอง ทั้งข้างนี่ก็เป็นคันนาครับ เป็นคันนา เป็นรูปเป็นร่างครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ข้างนี้ก็เป็นทางครับ ทางรถแล่นเข้ามาได้ครับ ก็เป็นคลองน้ำ บ้านนาก็สิปล่อยปลาครับ นี่ครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ครับ แบกแนว นี่ ไฮ่นาไฮ่นี่ก็ปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าให้ควายครับ ปลูกหญ้าซิกแนวครับ นะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ